สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี 63 นี้ นะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะ ช่วงนี้ การเงินของคุณแย่ นะคะ ใครที่เปิดกิจการก็ ระวังเจ๊ง นะคะ ใครที่ทำงานกินเงินเดือนก็เตรียมตัว ถูกให้ออกนะคะ จะเลิกออฟนะคะ ฟังดูแล้วไม่ค่อยดีเลยนะคะ เปิดเริ่มต้นมาไม่ดีเลยนะคะอ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการงาน การงานของคุณดี นะคะ ถือว่าคุณเป็นคนทำงานเก่ง นะคะ คนที่ทำกิจการของตัวเองก็ คือมันทำให้คุณมีครบทุกอย่างแล้วนะ ก่อนที่คุณจะมีสภาพเป็นอย่างลำบากยากเย็นแบบเนี้ย นะ คุณมีครบนะ สิ่งอำนวยความสะดวกในบ้าน แม้กระทั่งรถยนต์อะ บ้านคุณก็โอเคละ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าถอดใจนะคะ ถ้าเจออุปสรรคขวากหนามขนาดเนี้ย นะคะ ให้ถือทางธรรมไว้นะคะ ยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ตัวเองเคารพนับถือเอาไว้ นะคะ ส่วนเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะ มีคนมาชอบ นะคะ เขาเห็นคุณเขามองคุณแล้วเขาจะรู้สึกพึงพอใจอย่างง่ายดาย นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นแฟนเก่า นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนตอนสมัยเรียน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง นะคะ ในบางท่านก็ อาจจะได้แฟนเด็ก นะ ซึ่ง อาจจะคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ รักซ้อน รักสามเศร้า รักกันอยู่ดีๆอ่ะ มีเพิ่มเติม นะคะ ซึ่งมัน เป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆ ยังไม่ได้มีสัมผัสอันลึกซึ้งอะไร นะคะ แต่คุณก็ยังคงมีโชค นะคะ เพราะคุณได้กงล้อแห่งโชค เป็นไพ่มหาเฮงอีกไพ่หนึ่ง นะคะ ที่มาประกบดวงชะตาคุณเอาไว้ นะคะ คุณอาจได้เริ่มงานใหม่นะ เป็นงานเกี่ยวกับการเดินทาง นะคะ ถ้าหากเป็นนักเรียนนักศึกษาก็คงจะต้องย้ายไปอยู่หอพัก นะคะ ออกไปเรียนต่างจังหวัด นะคะ งานเดิมมันไม่ work แล้วก็อาจจะเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ เปลี่ยนมาเกี่ยวกับการเดินทาง นะคะ มันไม่ไกลหรอกระยะสั้น นะคะ แต่ก็มันตรงมาอย่างนี้ก็ถือว่า มันน่าจะ work อยู่นะ เพราะว่ามีกงล้อแห่งโชคเข้ามาสนับสนุนดวงของคุณในช่วงของเดือนกรกฎานี้นะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ เรื่องมือที่3มากับงาน นะ มากับงานนะคะ ยังไงคุณก็เป็นคนสมถะด้วยนะ คุณดูเลยดูน่ารักอะ มันจะเป็นบุคลิกที่เงียบขรึม นะดูจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เลยมาชอบคุณ นะคะ แต่ก็ อย่างว่านะคะมัน อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะเรื่องความรักไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่มันจะมีปัญหาเรื่อง การงานการเงินของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ นะคะมีเกณฑ์นะคะทำงานใหม่เถอะนะคะเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ซึ่งมันจะไปได้สวยนะไปได้สวยนะคะ นะ ส่วนเรื่องสุขภาพถือว่า ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องปวดหลัง ปวดไหล่ นะคะซึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรมากกินยา ประคับประคองอาการไปก็หายนะคะ ส่วนเรื่องงานนี่คือ ไม่ คือทำใจเถอะถ้าหน้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ คือ มันต้องออกอะนี่คุณต้องออกจากงานอะนะออกจากงานแล้วก็มาเริ่มงานใหม่ดีกว่าเนาะ รู้สึกจะรุ่งกว่า นะคะ แต่ถ้าคุณยังคิดจะทำ อย่างเดิมอยู่ ยังคงเปิดร้านอยู่ยังคงทำงานที่เดิมอยู่ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ นะเพราะว่ามีกงล้อแห่งโชคมาประกบอย่างเงี้ยแต่การเงินที่เข้ามาสิมันจะแย่เพราะนั้นแล้วทำตรงนี้ด้วยแล้วก็หาอาชีพเสริมด้วย นะคะเกี่ยวกับการเดินทางขี่มอเตอร์ไซค์ นะคะ <laughs> เนาะบอกแค่นี้พอเนาะเพราะว่าหาคำพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ หมดแล้วนะคะตามหน้าไพ่นี้เนาะก็อยากจะฝากให้กับชาวราศีมังกรในเรื่องของการเป็นชาวซีวิไลไว้ด้วยนะคะว่าเราควรจะดูตัวอย่างของประชากรญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้ นะคะเรียนเก่งทำงานเก่งทำงานเร็ว เขามีคุณภาพยังไง นะคะให้เรากระตือรือร้นหาความรู้ใส่ตัวด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เป็นเนี่ย เราจะเป็นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะคะ พอเรามารู้สึกอีกทีก็อ้าว บ้านเมืองเรามันก็เจริญรุดหน้าไปถึงขนาดนี้แล้วซึ่ง มันไม่น่าเชื่อมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะนั้นแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่ในยุคของการศึกษาแล้วไงเราเรียนจบกันแล้วไง เพราะนั้นก็ปรับปรุงใหม่ นะคะหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวบ้างนะคะเด็กๆเขาปรับตัวทันกันอยู่แล้วนะคะนักเรียนนักศึกษาเนี่ยปรับตัวทันอยู่แล้ว นะคะคนที่รุ่นอายุ35ขึ้นไปเนี่ยค่ะต้องอัปเดตตัวเองหน่อย นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในการงานแล้วก็ขอให้การเงินคล่องมือ นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ